สวัสดีครับผมมื้อนี้กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลพระเครื่องสายอีสานมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับ นะครับ บ่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเอามาแนะนำกันมารับชมรับฟังวัตถุมงคลกันนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่นี่นะครับคือวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญวัดบ้านจีตนะครับหลายคนก็อาจจะเคย ได้รับชมคลิปของผมมาหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับ คลิปแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญวัดบ้านจีตนะครับ มื้อนี้ได้ของเข้ามาใหม่นะครับเห็นบ่สวยๆใสๆเลยนะครับนะเดิมๆเลยนะครับ ก็สิ นำมาแนะนำกันนะครับคือวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญวัดบ้านจีตนี่นะครับจะมีอยู่หลายลักษณะนะครับในกระบวนการของพระปิดตาหล่อนะครับจะมีทั้งเนื้อทองเหละจะมีทั้งเนื้อทองเหลืองเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็พวกไม้แกะง่าแกะนะครับ ส่วนพวกเนื้อดินเนื้อหวานผมยังบ่ทันได้พบเจอนะครับนะส่วนมากเจอแต่ วัตถุดิบที่ผมได้ไล่เลี่ยงมาเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้จะเป็นปิดตาตะปูสังขวานอนเนื้อตะกั่วนะครับนะ เนื้อตะกั่วให้เราสังเกตนะครับคือตะกั่วหลวงปู่นี่ถ้าเก็บรักษาดีนะก็สีขาวใสประหลอด แบบนี้เลยนะครับใสๆแบบนี้เลยนะบ่ได้คล้ำบ่ได้ดำนะครับส่วนพระองค์ใดที่ผ่านการสัมผัสหรือเก็บบ่ดีถูกน้องถูกน้ำนะครับ ก็สิมีผิวก็สิคล้ำนะครับถ้าถูกน้ำหลายก็สิเป็น ตกสะเก็ดได้นะครับคือเป็นตะกั่วแบบ จังใดล่ะเป็นคำๆแล้วมีรอยแตกมีรอยล้านนะครับนะ แตกล้านนี่บ่ได้แตกมาจากการหล่อเด้คือพระชุดหลวงปู่บุญเป็นพระหล่อนะครับ พิมพ์เดียว เป็นพระหล่อหน้าเดียวนะครับเป็นการหยอดอาจจะเห็นว่าเป็นร่องว่า บางองค์จะเห็นว่าด้านหลังนี่มีรอยโลหะแตกล้านนะครับเนื่องด้วยว่า โลหะมันบ่กลืนโตกันนะครับ อาจจะความร้อนยังบ่ถึงเดี๋ยวฟ้าวเทหรือว่าโลหะ ที่มานำมาผสมนั่น ใส่อุณหภูมิต้องการอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับ แต่ที่นี้ตะกั่วมันละลายเร็วนะครับโลหะที่เอามาผสมนั่นหรือว่ามวลสารที่มาผสมนั่นอาจจะต้องใช้ความร้อนที่สูงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ความร้อนนี่บ่สม่ำเสมอนะโลหะละลายบ่กลืนโตกันนะเวลาเทออกมาก็เลยจะมีก้อนเนื้อโลหะอยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นรอยแตกลั่นนะครับอันนี้คือสาเหตุนะครับนะ ส่วนพิมพ์พระปิดตานะก็จะมี อยู่หลายพิมพ์มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่บัวฐานฟันปลาฐานผาทิพย์บัวฐานขีดนะครับ ฐานบัวชั้นเดียว2ชั้นก็มีนะครับนะมีหลายพิมพ์นะครับนะเบิ่งลักษณะนี้ส่วนมากจะเป็นเจอแบบเนื้อหาเก่าๆนะครับเขาจะตีลงสำนักอื่นเพราะว่าขายในราคาแพงกว่านะครับบางคนคือบ่รู้นะเนาะซื้อมาหรือว่าได้มาแบบบ่ฮู้แต่โลหะมันเก่า ก็ต้องไปตีลงสำนักที่มีมูลค่าสูงๆไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าพระปิดตา พิมพ์นี่ค่อนข้าง ไปคล้ายคลึงกับหลายสำนักคล้ายคลึงนะบ่แม่นว่าแม่นเป๊ะเลยนะครับคล้ายคลึงคือมีลักษณะแบบปิดตามหาอุดแบบนี้แล้วมีฐานบัวประมาณนี้นะครับนะบ่ได้แบบเหมือนเป๊ะนะคล้ายคลึงเฉยๆนะครับคนก็เลยไปตีว่าสำนักนี้มีการสร้างพระตะกั่วเด้อน่าจะเป็นของสำนักนี้ประมาณนี้นะครับ บางคนขนาดองค์นี่2องค์ที่ผมซื้อมาเขายังตีลงอีกสำนักหนึ่งได้ครับนี่ดีแต่ว่าผมซื้อได้ถูก <laughs> ดีแต่ว่าผมซื้อได้ถูกแต่เป็นก็หูจากสำนักนี่มันผมเละเลยนะครับ คือตีแพงไว้ก่อนน่ะอันที่จริงก็เล่นหากันบ่ได้มีราคาสูงกันนะครับอยู่หลักร้อยปลายถึงพันกว่าบาทนะครับณปัจจุบันนี้นะ ปี67นี่นะครับเมื่อก่อนนี่โอ้เงิน 2,000 นี่ซื้อบ่ได้เด้องค์นึงเพราะว่าหายากนะครับหายากปัจจุบันนี้การวิวัฒนาการ ทางด้านการสื่อสารมันรวดเร็วมันกระชับฉับไวแล้วก็มันก็ แพร่ภาพได้ไวนะครับคนที่ได้มากก็ถ่ายรูปลงหรือว่าค้นหาอย่างนี้มันก็เลย เป็นการ ขยาย จะบอกว่าขยายผู้รับชมนะเพราะผู้นั้นผู้นี้ไปเห็นก็ฮู้ก็สิซื้อมาจังซี่นะครับนะมันก็เลยราคาถูกนะครับเมื่อก่อนนี่โอ้ต้องพื้นที่ต้องในพื้นที่เท่านั้นเด้ถึงจะเห็นนะครับ เพราะว่าพระปิดตาชุดนี้นี่ มันบ่ได้มีแพร่กระจายไปหลายนะเพราะว่าคนเล่นพระก็ เล่นแบบ อยู่กับพื้นที่เนาะบ่ได้มี เดินทางไปไสมาไสไกลนะครับเล่นแค่ในพื้นที่เพราะนั้นพระ ปิดตาของชุดหรือว่าพระวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญส่วนมากจะแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่และก็ละแวกใกล้เคียงจะเป็นส่วนใหญ่แต่ปัจจุบันนี้ไปทั่วประเทศครับ ไปใต้ไปเหนือก็มีนะครับพบเจอก็มีว่าคนเล่นพระหลายขึ้นเมาติดมือหยังไปแน่ก็ไป เทขายมองนั่นมองนี่ไปกองมองนั่นมองนี่มันก็เลยถูกกระจายไปนะครับนะ พระหลวงปู่นะครับเห็นเบื้องดีๆด้านหน้าเบื้องนะครับนี่สังเกตจุดที่คมที่สุด ที่นู่นเด่นชัดที่สุดนี่คือ หัวเข่านะครับหัวเข่ารองลงมาคือบริเวณเศียรพระนะครับจะมีเราจะเห็นว่า จุดสำคัญเลยแต่บ่น้ำบัวนะครับหัวเข่าจะนูนกลมสวยเลยนะครับนะแล้วก็ มองเศียรนี่เห็นบ่จะคมชัดนะตรงนี้ก็ เบิ่งเป็นเพลินๆไปนะครับพื้นจะบ่เรียบนะครับเป็นคูขาเป็นคูขาอันนี้คือเป็นการ เกิด เขาเรียกว่าไงนะเกิดไอ เขาเกิดว่าเกิดจากแม่พิมพ์นะครับเกิดจากแม่พิมพ์เกิดจากแม่พิมพ์โอ้ เว้าไปเว้ามากก็ รั่วลิ้นแล้วนะครับเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีรอยจานนะเป็นคาถาประจำหลวงปู่บุญนะครับนะโลอปตังรัสสังปะอมปะทะอภะนะครับ จากถูกบ่ถูกต้องขอกราบท่านอภัยนะครับเดี๋ยวต้องถูกแหละนะ <laughs> ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้แหละครับนี่เห็นว่านี่ กล้องผมบ่ค่อยชัดปานใดนะครับต้องขอกราบประทานอภัยไฟก็แจ้งแจ้งไฟหมอลำบ่ นี่เห็นบ่ บางคนนะครับที่ผมเจอ สมัยก่อนนี่นะครับเขาตีลงอาจารย์ฝันนะครับนะตีลงอาจารย์ฝันนะครับเพราะว่าพระเครื่องอาจารย์ฝันมีเนื้อตะกั่วก็มีนะครับตีลงอาจารย์ฝันถ้าเป็นง่ายก็ตีลงอาจารย์ฝันเลยโอ้ผมคือถ้าตีแบบนี้ราคาแพงเลยนะครับนะราคาแพงเลยแล้วเฮาสิไปสวดบ่ได้ได้ว่าอันนี้ไม่ใช่ของอาจารย์ฝันครับเป็นของหลวงพ่อบ้านผมเรียบร้อยครับแต่เฮาไปบอกสิเฮาซื้อบ่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เฮาเจอเฮาต้องถามนะครับว่าราคาเท่าใดนะครับนะแต่เขาบอกว่าเป็นปิดตาของอาจารย์ฝั้นตีนั่นเรียบร้อยนะครับนะเฮาบ่ต้องไปถามต่อนะครับบ่ต้องไปเถียงเขานะครับนะเฮาซื้อได้กับซื้อบ่ได้แค่นั้นเองนะครับอย่าไปเถียงนะเพราะว่าคนขายพระคนเล่นพระจะมีอีโก้ส่วนตัวอยู่นะครับ คือการสวดพระนี่มันเป็นการเสียมารยาทนะครับถ้าจะสวดในหมู่คณะเจ้าของเองนะครับหรือว่าสวดในใจเจ้าของเองอย่าไปสวดกับคนอื่นนะครับนะมันบ่ดีนะมันเป็นการเสียมารยาทนะครับนะ อันนี้คือปิดตานะครับ เบิ่งองค์ที่สองนะ บ่ พื้นผิวนะครับบ่เรียบนะมีขรุขระมีหลุมมีบ่อเกิดจากแม่พิมพ์เนี่ยหัวเข่าโดดเด่นมา สวยสมบูรณ์นะครับ บ่เซียนพระอันนี้ก็อาจจะย่อนสวยแน่นะครับแต่รอเต็มบ่เกิดจากแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์บ่ได้นั่นนะครับ แม่พิมพ์เนี่ยบ่ได้ สวยคมทุกโตนะครับนะมันก็เลยเฮ็ดให้รายละเอียดบางอย่างหายไปก็มีนะเพราะว่าเป็นพระหล่อนะครับ ส่วนมากเท่าที่เจอคือมือตรงนี้ขาดนะครับนะมือตรงนี้ขาดนะครับในหลายองค์นะมือจะขาดนะครับ ส่วนหลายองค์ก็มือเต็มนะครับบ่นี่เอามือเต็ม เห็นบ่ บางองค์จะมีแตกนะครับบัวตรงนี้แตกนะครับ แตกจะเป็นเนื้อเชื่อมขึ้นไปหาหัวเข่าเลยนะครับ ถ้าเป็นล่อสวยๆก็บ่แตกกันบ่นี่ แค่นี้ครับพระปิดตาหลวงปู่บุญวัดบ้านจีดนะครับหนึ่งในพระเครื่องสายเหนียว ของวัตถุมงคลชุด ของชุดวัตถุมงคลเมืองอุดรนะครับสำหรับหลวงปู่บุญหนึ่งในเกจิคณาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังของเมืองอุดรเช่นกันครับวัตถุมงคลกับเพิ่นก็เจอได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็น พระผงรุ่นเล็ก พระผมพิมพ์เล็กหลวงปู่ชอบนะครับนะรุ่นแรกนะครับนี่รุ่นแรกนะต้องบอกว่ารุ่นแรกเลยนะครับแล้วก็หายากพร้อมนะครับในสภาพที่สวยนะครับ พระผงชุดนี้นะครับมีอยู่2พิมพ์นะครับคือพิมพ์สมเด็จหลังรูปเหมือนครึ่งองค์หลวงปู่ชอบอันคือพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็พิมพ์เล็กหลังรูปเหมือน พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์สมาธินะครับพิมพ์สมาธิเต็มองค์นะครับอันนี้คือพิมพ์เล็กนะพิมพ์ใหญ่กับใหญ่กว่านี้เลยนะครับ เนื้อหานะครับมีอยู่2เนื้อหาคือเนื้อโอวัลตินกับเนื้อสังเวชนียสถานนะครับคือพระผงชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโอวัลตินหรือว่าเนื้อดินสังเวชนียสถานนี่นะครับ กับหลวงปู่หลุยนะครับได้นำดินจากสังเวชนียสถานจากประเทศอินเดียนะครับที่หลวงปู่ได้เก็บรวบรวมมาตอนออกธุดงค์นะครับ เอามาเป็นมวลสารหลัก ในวัตถุมงคลชุดนี้นะครับก็จะมีดินที่ประสูติดินที่ตรัสรู้ดินที่ปรินิพพานนะครับ นำมาเป็นมวลสารหลักนะครับแล้วก็มีผงวิเศษต่างๆจากหลวงปู่ชอบนะครับแล้วก็ที่หลวงปู่ลุยเก็บไว้นะครับนำมาผสมในนี่นะครับ โซนเนื้อหานี่จะมีอยู่2โซนคือ1ถ้าเป็นโซนดินนะครับอย่างเบิ่งง่ายถ้าเป็นโซนดินจะออกเป็น แก่ดินสังเวชนียสถานนะครับถ้าเป็นโซนน้ำตาลอมแดงนะครับ อันนั้นเป็นโซนโอวัลตินคือ ผู้ที่จะสร้างเนี่ยหลวงปู่ ชอบเนี่ยได้มอบโอวัลตินที่หลวงปู่ฉันแล้วนะครับนะเหลือส่วนหนึ่งนะครับได้ตักผสมลงในวัตถุมงคลชุดนี้นะครับก็เลยเฮ็ดให้มีอยู่2โซนคือโซนโอวัลตินคือแดงนะครับคือเบิ่งต้องเบิ่งหยังหลายเบิ่งเนื้อโอวัลตินนะครับสีผงโอวัลตินเป็นจังไดก็เป็นจังซั่นนะครับแต่อันนี้เป็นโซนดินสังเวชนียสถานนะครับนี่ อันนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์บ่แตกบ่ล้านบ่ลั่นนะครับนะ แต่อาจจะกดพิมพ์บ่ค่อยเต็มนะครับเนื่องด้วยว่าพระชุดนี้เป็นการกดมือว่าเป็นเครื่องนะครับก็เลยเฮ็ดให้บางองค์เต็มบางองค์บาง บางองค์หนาบางองค์ตื้นแต่อันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับหนานะครับ มีความหนานะครับแล้วกับองค์พระเต็มสวยงามยกเว้นแค่ตรงนี้ตรงข้างเพิ่นนะครับกดบ่เต็มนะครับ บ่โตหนังสือสวยงามนะครับ บ่โตหนังสือสวยงามตรงเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะเป็นแท่งเป็น เด้งๆเลยนะครับ บ่มีเกณฑ์ครับแต่หายากของแท้หายากด้านบนมียัน3ตัวนะครับมาอาอุนะครับ มาอาอุมาอ่านจากฝั่งนี้นะเข้าใจว่าน่าจะเขียน ผิดฝั่ง <laughs> คนแกะพิมพ์อาจจะเขียนผิดฝั่งจริงๆเขาต้องอ่านจากซ้ายไปขวานะอันนี้อ่านจากขวามาซ้ายมาอาอุนะครับนี่คืออาจจะเป็นการจงใจของสร้างกับเฮาก็บ่ทราบนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังนะครับโดยส่วนมากนะจะเจอเป็นรอยล้านแบบนี้นะครับบ่แม่นรอยล้านนี่คือเป็น เนื้อมวลสารมันบ่กึ่งมันบ่เข้ากันนะครับคือเวลาเฮาปั้นบ่เฮาอาจจะดินอาจจะผสมมีน้ำยานั้นน้ำนี่แน่เข้าบ่มวลสารกันเฮาปั้นปั้นปั้นขึ้นมาแล้วก็กด พอ มันดินมันเป็นการม้วนโตกันนะครับ มันเป็นการม้วนโตกันแบบว่าเข้ากันก็เลยเวลาเขากดมากก็เลยสิเป็นรอย เห็นว่าเป็นรอย มวลสารเป็นรอย วัตถุดิบนะที่เฮาปั้นบ่สนิทกันล่ะมากดมันก็สิเป็นแบบนั้นเลยนะครับนะบางองค์นี่แตกล้านเลยนะครับนะล้านเป็นห้อยทั่วทั้งหลังเลยนะครับนะ แต่หาสมบูรณ์ยากอยู่นะครับอันนี้ถือว่าองค์สมบูรณ์แล้วนะครับ องค์สมบูรณ์สมอีกองค์หนึ่งนะครับองค์ที่ผมได้นำมาแนะนำในช่องผมนี่องค์นั่นก็ ด้านหลังนี่แตกนะด้านหลังเป็นร่องนะครับเป็นร่องของการ เชื่อมมวลสารเลยนะครับนะร่องลึกเลยแต่ด้านหน้าสวย ด้านหน้าสวยสมบูรณ์แต่ก็จะมีรูพุ่นแน่นะครับเพราะว่ากดบ่เต็มนะครับแต่องค์นั้นพิเศษคือได้เกศานะครับได้เกศาลายเส้นนะครับพระผงชุดนี้มีผสมเกศานะครับแต่บางองค์อาจจะเห็นว่าโพบางองค์อาจจะเห็นว่าบ่โพนะครับอาจจะอยู่ด้านในบางองค์อาจจะโผล่มาด้านนอกนะครับอยู่ที่ว่าคน ที่ปั๊มนะจะมือจะไป ดึงเอามวลสารอยู่มุมใดของกระมังนะครับมาปั๊มนะครับนะอาจจะดึงมุมที่ เกษาหน่อยหรือว่าอาจจะดึงมุมที่เกษาหลายนะครับนะมาก็จะเห็นแตกต่างกันไปนะครับเอาให้เบิ่งภาพนะครับ อันนี้เป็นแก่ดินสังเวชนียสถานนะครับนี่ เนี่ยสวยคมชัดเนาะ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี้มีบรรจุ คาถานะครับสุขังสุปฏิสุขังนะครับ ปฏิ พุทธนตินะครับเห็นว่าแล้วก็มีตัวอักษรไทยนะครับจงเป็นสุขเป็นสุขนะครับ ศิษย์สร้างถวาย ปี18นะ โอ้ยกล่องผมมันเดือมั่วกล่องขี้กากนะครับ เผยแพร่ครูบาอาจารย์ไว้เลย <laughs> เผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์ไว้กล่องผมนี่โอ้นะครับอุตส่าห์มาเปลี่ยนกล่องแล้วนะครับหรือว่ามือสั่นเองนะครับ อันนี้มีหน่อยนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ 3,000 องค์นะครับแต่องค์ที่สวยสมบูรณ์ก็มีบ่หลายนะครับแต่ ใจความสำคัญคือ บ่ว่าจะสวยหรือบ่สวยนะครับหายากของหายากทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์น้อยเมื่อก่อนนี่เจอนะ เมื่อก่อนนี่ผมหลุดพิมพ์ใหญ่ไปผมขายกับบ่แพงหรอกเพราะว่าเมื่อก่อนเล่นบ่แพงนะครับ1,000 กว่าบาทนะครับผมไปซื้อมาแค่หลักร้อย1,000 กว่าบาทแต่อันนั้นสวยสมบูรณ์ เป็นเนื้อโอวัลตินพร้อมนะครับ เป็นเนื้อแต่10 ปีได้10 กว่าปีได้นั่นเป็นเนื้อโอวัลตินนะครับสวยสมบูรณ์บ่มีแตกบ่มีล้านลั่นเลยนะครับนะแต่ตอนนั้นก็เล่นกันอยู่1,000 กว่าบาทนะครับยังบ่ข้าม 2,000 นะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ 2,000 อัพนะครับ 2,000 3,000 4,000 แล้วแต่ความสวยงามแต่เป็นเนื้อช็อกโกแลตก็น่าจะ 3,000 กว่าบาท นะครับนะแต่เป็นเนื้อ ดินสังเวชก็น่าจะอยู่1,000 กว่าบาทนะครับนะ แต่องค์นั้นก็เสียดายอยู่เด้นะครับนะ ส่วนจะหาได้ส่วนจะเจอเนาะของบ่ได้พอง่ายๆนะครับนะ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆจากทางช่องหรือว่าอยากจะเข้ามาเรียนรู้วัตถุมงคลแบบบ้านๆจากทางช่องนักเลงพระท้องถิ่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องและก็เพื่อเป็นการติดตามข่าวสารเพื่อเป็นการติดตามการแนะนำวัตถุมงคลจากทางช่องนะครับมื้อหน้าถ้ามีการอัปโหลดวัตถุมงคลคลิปแนะนำวัตถุมงคลลงไปในช่องนะครับก็จะได้บ่พลาดทุกการเคลื่อนไหวนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงนี้เอาอย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อของช่องครับอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนะครับหลายคนเขามาถามว่าติดต่อทางใดนะครับ ผมก็ว่าผมบอกไว้ท้ายสุดทุกคลิปอยู่นะแนะนำอยู่นะช่องทางการติดต่อของช่องนะครับผมจะว่าไว้ช่วงท้ายคลิปหรือว่าเปิดเบิ่งคลิปผมแค่5 นาทีบ่หรือ2 นาทีบ่เลยบ่ได้เบิ่งบ่ได้ฮู้ว่าช่องทางการติดต่ออยู่ทางใดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับอยู่คำอธิบายของคลิปนะอยู่ใต้คลิปนี่แหละนะครับยืนหมองตรงซื้อแถบยาวหลายๆเห็นบ่อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อ สอบถามนะครับเกี่ยวกับข้อมูลบางอย่างนะครับผมรู้ผมก็สิตอบให้บางอย่างผมบ่รู้ผมก็บ่ตอบให้บ่ไปหาข้อมูลให้พร้อม <laughs> ขี้คร้านนะครับขี้คร้านเอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงนี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ